สวัสดีครับผมเล็กเกษตรมือใหม่นะครับก็มาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเมื่อ คลิปที่แล้วนะเราได้มีการ บอกไปว่าเราจะเริ่มที่จะพรุนนิ่งนะครับงาตัว องุ่น ชัยมัดแคทนะครับข้างบ้านนะวันนี้ก็ถึงเวลามีโอกาสนะครับได้ ทำการพรุนนิ่งสักทีแต่ก่อนจะพรุนนิ่งเรามาดูสภาพณปัจจุบันนะครับก่อนที่จะพรุนนิ่งกันก่อนนะครับ ครับสำหรับ ต้นองุ่นชัยมัดแคท ที่เราจะทำการพรุนนิ่งนะครับณปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ดูจากใบ นะครับที่ที่ที่เกิดขึ้น ก็จะเห็นว่ามีทั้งแก่จัดๆเลยนะครับก็มี อย่างเช่นอันนี้นะครับก็โชคดีนะที่ว่า ช่วงฝนที่ผ่านมานะครับเราไม่เจอปัญหาเรื่องของ รา สนิมนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับช่วงนี้นะฝนก็เริ่มที่จะ มีน้อยลงนะครับแต่ว่าเห็นบอกอีกสองวันนี้พายุไต้ฝุ่นจะเข้า นะครับก็แต่อยู่ราชบุรีก็คิดว่าน่าจะเจอห่างๆแล้ววันนี้ก็เป็น วันที่ อากาศค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับผมมีการลด งดน้ำนะครับงดน้ำ ในการในการให้น้ำนะครับงดในการให้น้ำ ก็ประมาณสัก สามสี่ วันแล้วนะเราไม่ได้ลดน้ำเลยนะครับแต่ก็ยังมีฝนตกบ้างเป็นบางวันแต่ว่าก็ตกไม่มากนะครับก็ คิดว่า พร้อมที่จะ พรุนนิ่งนะครับเพราะว่าวันวันนี้ก็ประมาณปลายเดือนสิงหานะครับ ใช้เวลาประมาณถ้านับประมาณสักสี่เดือนนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้ประมาณกลางเดือนธันวานะครับสำหรับลำต้นเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ แข็งแรงมากๆนะครับคิดว่าพร้อมที่จะพรุนนิ่งแล้วนะครับก็ ดูนะครับเพราะในวันนี้ผมคงไม่ได้ ถ่ายทำตอนสาธิตการพรุนนิ่งนะครับก็ดูก่อนนะครับก่อนพรุนนิ่งนะครับก็ดูว่า สภาพนะต้นลำต้นหรือว่า ความพร้อมของในการ ที่เราจะพรุนนิ่งก็ประมาณนี้นะครับก็ ผมเคยทำมาแล้วสองครั้งนะครับก็ครั้งแรกก็มีการเรียนรู้จัก องุ่นใบคานัวนะครับสำหรับในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการทดลองของผมเองนะครับก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่พรุนนิ่งแล้วนะครับหลังจากพรุนนิ่งแล้วซึ่งก่อนก่อนพรุนนิ่งเนี่ยเราก็มีการเตรียมตัวนะครับโดยการงดน้ำนะครับงดน้ำแล้วก็การให้ปุ๋ยครั้งสุดท้ายก็ประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับและเดี๋ยวเรามาดูนะครับหลังจาก การพรุนนิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ครับหลังจากพรุนนิ่งเสร็จนะครับก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับเราจะไม่เอาใบไว้เลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมีติดไว้หนึ่งติดไว้หน่อยหนึ่งนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ามีน้องนก นกกระจิบตัวเล็กๆนะครับ เขาจะมาอาศัยนอนนอนอยู่ตรงบริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะครับ ก็ เห็นใจน้องเขานะเราก็เลยเว้นไว้นิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เขามาได้พักอาศัย นะครับพักอาศัย ตอนกลางคืนนะครับพัก นะครับก็ตอนแรกก็เป็นห่วงดูเหมือนกันที่ถ้าเราพรุนนิ่งเสร็จหมดแล้วเขาจะไปนอนตรงไหนเนาะนะครับก็เว้นไว้ให้เขานิดนึงแต่จริงๆแล้วเราจะต้อง อ่าเอาออกหมดนะครับซึ่งซึ่ง อ่าตอนวันวันนี้นะครับที่ผมพรุนนิ่งออกเนี่ยจริงๆแล้ว ผมก็อ่าพรุนเร็วไปเวลานะครับระยะเวลาเวลาเนี่ยพรุนเร็วไปนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเที่ยงแต่บังเอิญว่าเดี๋ยวผมมีภารกิจนะครับที่จะต้องอ่า ไปไปจากบ้านนะก็เลยทำเลยนะครับซึ่งช่วงเที่ยงเดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าต้นองุ่นเองเนี่ยไม่ไม่ได้เจอแดดแล้วนะครับไม่ได้เจอแดดแล้วก็ประมาณสักครึ่งต้นนะครับส่วนที่อ่า เป็นแขนงออกไปเนี่ยอาจจะเจอแดดสักพักหนึ่งนะครับช่วงช่วงประมาณช่วงบ่ายไป อ่าก็ ก็คิดว่าไม่น่าเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถ้าทำการพรุนนิ่งนะครับจะเป็นช่วงช่วงเย็นๆจะดีกว่านะครับช่วงเย็นๆจะดีกว่าเพื่อจะให้อ่าต้นเองเนี่ย ไม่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 อ่อนแอนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลังจากนี้ไปนะครับนี่ก็จริงๆแล้วก็น่าเสียดาย <laughs> ใบใหญ่ๆนะครับใบใหญ่ๆ นะก็แต่ว่าก็ต้องเอาออกนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการให้เขาแตกยอดใหม่นะครับก็หลังจากนี้ไปนะครับก็เราจะมีการ ดูแลต้นอีก ในเรื่องของการบำรุงต่อนะครับซึ่ง ช่วงช่วงหลังจากนี้นะครับเราจะ ประมาณสัก สองวันถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะเราก็จะ อาจจะยังไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ลดน้ำสักเท่าไหร่คือถ้าลดก็ลดนิดหน่อยแต่ว่า ช่วงช่วงช่วงนี้นะครับก็ ฝนก็มีบ้างนิดหน่อยนะไม่เยอะเท่าไหร่ก็คิดว่าเราอาจจะไม่ต้องลดน้ำเต็มๆเพราะว่าเนื่องจากว่า ลำต้นเองเนี่ยเราเขาเขาเหลือแต่ลำต้นแหละนะยังไม่มีการแตกยอดซึ่งเหมือนกับเขามีอาหารนะเขามีอาหารที่จะ ไว้ไว้ไว้ทานนะแต่ว่าครัวเขาเองเนี่ยนะยังไม่เรียบร้อยนะครับใบเขาก็เปรียบเสมือนครัวนะครับทำการปรุงอาหารแล้วก็ไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของลำต้นตอนนี้เรายังเรายัง รดน้ำเขาเยอะไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นรากเน่าแทน นะครับก็ชื้นๆได้นิดหน่อยได้นะครับก็ภาวนาว่าช่วงนี้ฝนคงไม่น่าจะตกเยอะนะครับก็ หลังจากนั้นไปเมื่อเวลาเขาแตกยอดมาแล้ว เราถึงจะให้ปุ๋ยนะครับผมก็จะเป็นให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับให้ตัวหลังตัวกลางตัวหลังสูงเพื่อจะให้เขา บำรุงดอก นะครับส่วนเรื่องของการกระตุ้นให้ออกดอกเนี่ย ที่บางบางอาจารย์นะบางบางท่านเขาก็จะใช้ ดรอแม็ก นะครับผมเองยังไม่ยังไม่ไม่ไม่เก่งขนาดนั้นนะครับก็ไม่ไม่กล้าใช้ด้วยหนึ่งไม่กล้าใช้ด้วยแล้วก็อยากจะให้เป็นธรรมชาติที่เขาจะ ออกเองนะครับเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่า เราพุนนิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเอาดรอแม็กนะมามาผสมน้ำแล้วก็มาแต้มตรงตาดอกนะครับซึ่งเราเองคงไม่ทำขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราก็เอาไว้ศึกษาแล้วก็เอาไว้ทานเองนะครับก็คงไม่จำเป็นที่จะต้องออกเยอะขนาดนั้นขอให้ออกได้บ้างเนี่ยนะครับก็ยังยังต้องรอลุ้นนะว่าจะออกหรือเปล่านะครับเพราะว่า สายพันธุ์นี้ผมว่ายัง เนี่ยก็เพิ่งจะปลูกเนี่ยครับนะครับ สิ่งที่ ได้ผ่านไปของผมเองเนี่ยก็จะเป็นใบคานัวที่ทดลองและก็เออออกออกออกยอดออกดอกมาได้นะครับตัว ต่อไปนะครับในต่อไปนี้ก็จะเป็นของ ต้นชัยมัดแคทซึ่งปลูกเอาไว้ก็ใกล้เคียงจริงปลูกไว้ใกล้เคียงกับใบคานัวเลยแต่ว่าต้นใบคานัวเองเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่า ต้นชัยมัดแคทก็เลยสามารถที่จะออกลูกไปก่อนได้ซึ่งชัยมัดแคทเพิ่งจะมา โตได้ประมาณช่วงครึ่งปีหลังนี้เอง นะครับก็สามารถที่จะ พุนนิ่งได้แล้วก็เลยลองลองดูนะครับถ้ายังไงแล้วนะครับ ผล ผลออกมายังไงนะครับเรามาติดตามลุ้นดูในคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเราอาจจะไปชมที่สวนหลังร้านกันสักแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็มีผลไม้อะไรต่างๆที่ ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันที่จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับตรงข้างบ้านนะครับก็ประมาณนี้นะครับสนใจตามไปนะครับ ครับในส่วนของ ต้นองุ่นทางหลังร้านนะครับ ก็คาดว่า ไม่มีอะไรครับคืบหน้าเท่าไหร่นะครับมองดูแล้วต้นก็ยังไม่ไม่สมบูรณ์เรายังไม่พร้อมที่จะ อ่าไว้ลูกไว้ดอกนะครับแล้วก็เลี้ยงให้มันนะให้มันสมบูรณ์ไว้ก่อน นะครับกิ่งก็ยังอ่อนอยู่แล้วก็รู้สึกกิ่งไม่ค่อยพุ่งนะครับดูก่อนว่าเราจะทำยังไงกันต่อนะครับแต่ว่าในส่วนของ อย่างอื่นในในสวนนะครับก็จะมี สิ่งที่มาอวดเพื่อนๆ ก็จะเป็น ขนุนนะครับเพราะว่าขนุนปีนี้ค่อนข้างจะออกหลายลูกนะครับเมื่อปีที่แล้วก็ออกประมาณยี่สิบกว่าลูกปีนี้ประมาณเกือบเกือบหมุมรับดูแล้วนะประมาณสามสิบลูกได้ นะครับแต่ว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ออกไปเนี่ย นะครับ ตัวของ ลูกขนุนเองเนี่ยไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ เนื้อเนื้อข้างในก็จะไม่ไม่หนา ปีนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับในเรื่องของการให้ปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยผมกะว่าจะให้เป็น ปุ๋ยอินทรีย์จากพวกขี้ไก่นะครับขี้ไก่เนี่ยประมาณสัก สิบห้าวันครั้งแล้วก็เป็นปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบห้าวันครั้งนะครับเพื่อจะให้บำรุงให้ลูกใหญ่เนื้อหนาก่อนนะครับแล้วก็เมื่อ ลูกเริ่มแก่นะครับก็จะใช้ ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับบำรุงให้ รสชาติหวานกรอบนะครับก็เป็นเป็น เป็น ส่วนหนึ่งนะครับในสวนหลังร้านนะครับในส่วนของที่เป็นพุทรา นะครับพุทรานี่ก็ ผมว่าเก็บทานได้เรื่อยๆมันมีอยู่ประมาณสัก สามสี่ ต้น นะครับสี่ต้นก็ ก็จะมี พุทราพันธุ์ อะไรนะ พุทราพันธุ์น้ำอ้อยนะครับก็ลูกก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับลูกนี้ นะครับก็จะมีเก็บทานได้เรื่อยๆนะครับก็ ไม่ถึงกับ ออกดอกมากแต่ว่าออกได้เรื่อยๆครับก็มีการบำรุงในเรื่องของ ปุ๋ย สูตร สิบหก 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 นะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกมี ในส่วนของ มะกอก นะครับเป็นมะกอกฝรั่ง ก็ อันนี้ออกปีแรก นะครับก็ค่อนข้างที่จะ งดงามเลยทีเดียวนะครับช่อนี้ก็มีหลายลูกอยู่ก็รอให้เจริญเติบโตนะครับแล้วก็ในส่วนของกิ่งอื่นเนี่ยก็มีทยอยออกดอกไปแล้ว นะครับลูกยังเล็กอยู่แล้วก็กำลังจะออกก็มี ก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ดี นะครับในส่วนของ หลังบ้านนะครับมีเรื่องของ ฝรั่งนะครับเป็นฝรั่งกิมจู ก็ปลูกไว้ทั้งหมดประมาณ สี่ห้า ต้น ก็เป็นเป็นครั้งเป็นปีปีแรกนะครับที่ ออกลูกนะครับก็เลย ห่อไว้ยังไม่ยังไม่ ยังไม่แก่ซะทีเดียว นะต้นนี้ สี่ห้าช่อเลย นะครับ ก็ออกค่อนข้างที่จะดกแล้วก็จะออกดอกตามมานะครับก็อันนี้ผมจะใส่เข่งไว้เพราะว่า ในในในพื้นที่เองเนี่ย ค่อนข้างที่จะแน่นนะถ้าเกิดว่าตรงตรงไหนไม่เหมาะสมก็จะย้ายไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็จะมี ต้นนี้เป็น มะม่วง พันธุ์เขียวเสวย นะครับตอนนี้เพิ่งจะ ลงปลูกไม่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 กี่เดือน นะครับก็ใส่เข่งไว้เหมือนกันถ้าเตรียมที่จะดูพื้นที่ก่อนถ้าเหมาะสมตรงไหนก็จะย้ายไป นะครับเพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะแน่นมีกล้วยมีอะไรหลายอย่างนะครับมี มะพร้าวน้ำหอมนะครับในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมก็จะมีอยู่ห้าหกต้นนะครับก็ ถ้าทยอยทานได้เรื่อยๆ นะครับ ทยอยทานได้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีสิ่งที่ ก็ไปเจออะไรงดงามก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาแล้วก็จะเอามาปลูก <laughs> ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ในสวนหลังร้านนะครับ ก็จะมี ประมาณนี้สำหรับมาอวดเพื่อนๆกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับ การกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้ามีคลิปดีๆนะแล้วก็จะมานำเสนอ ครับให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับส่วนคลิปหน้านะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการอัปเดต ต้นองุ่นชัยมัดแคทที่เราได้ พรุนไป ดูว่า ผลในการ เจริญเติบโตหลังจากนั้นมานะจะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้ายังไงก็ กดติดตามกันเป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อถ้ามีความรู้อะไรนะครับที่จะพอที่จะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันได้นะครับก็จะ ยินดีที่จะนำเสนอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ